เขาเข้ามาแล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บก็จะเห็นว่าตัวเพื่อนแล้วก็นนท
โอ้โหไม่มียอดส่ง
คนก่อเหตุเขาก็เดินคู่กันมาแบบนี้เพื่อนคนหลังไม่ได้ขึ้นไปด้วยหลังจากนั้นกล้องตามบันได
เติมดีไหม
กล้องวงจรปิดเห็นว่าก่อนเขาจะเปิดห้องเนี่ยเขามายืนคุยกัน
ไม่อันนี้คืออะไรรู้
ทะเล
ไม่ใช่เดินเรื่องเส้น
ตัดภาพตอนเข้าไปในห้องปุ๊บหลังจาก
คลื่น
ใช่
ทั้งคู่เดินห้องก็ดูจะปกติเห็นบอกว่าเดินเข้าเดินออกอยู่หลายรอบด้วยป่ะอ่าคือใช่ฮะแล้วก็มันมีช่วงนึงก็คือหายเข้าไปประมาณสักเกือบชั่วโมงใช่เข้าไปเสร็จปุ๊บจะเห็นประตูแสงมันจะเปิดเปิดเสร็จปุ๊บตัวของทั้งสองคนเข้าไปในห้องแล้วปิดประตูหลังจากนั้น
ใช้เวลานานมากเลยเนี่ย เสียง
เหมียวไหนอ่ะ
ที่สี่
ก็ไม่ทะเลาะในภาพใหม่ก็นะ
เสียงปืนนัดที่สี่
จะบอกปืนลั่น
เสียงปืนนัดที่
ต่อมาออกมา
เสียงปืนนัดที่
ที่มั่นใจว่าเขาคือมือปืนเพราะเขาเป็นแค่คนเดียวที่อยู่ในห้องนี้ฮะวิ่งหนีออกมาแล้วนะลูกเทพครับพร้อมกับอาวุธปืนที่อยู่ในมือด้วยต่อมาก็คือจะเห็นว่า อันนี้เสียงปืนดัง
เสียงปืนนัดที่
ก็ไม่มีไงเขาถึงเล่าให้ฟังไม่มีอะไรวะงง
จนกระทั่งออกไปจนถึงนอกประตูฮะนี่ แล้วรองเท้า ใช่ฮะ ถอดเอาไว้เลยใช่ไหม ใช่ฮะหลังจากนั้นก็คือพอวิ่งไปข้างล่างตอนตัวข้างล่างเนี่ยจะเห็นว่าตัวนักเทพเองเขาก็ไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็หลบหนีออกจากที่
แม่คนนี้
นี่คือคนตายนะฮะออกมาที่ตายฮะ
ใช่ มันมีข่าวแต่แบบ
นั่นก็ปืนที่ตกอยู่น้ำดำอ่ะ
กำลังถามมัน ปล่อยมันเถอะเพชรของมันมันจะส่งให้ใครแกก็จะไปบังคับเขาทำไมล่ะนะตี้
โอ้ตายแล้ว นี่ฮะ เพราะเห็นบอก
เนี่ยคนตายนั่นน่ะ
กระสุนมันเข้า หน้านะฮะแล้วก็คอแล้วก็แขนซ้าย
หน้าคอแขนซ้าย
เออ
ตัว
อืม
หนึ่ง
อืม
อ่ะทำโป้ง
โหนเลยโหนจ้าโหน
ผู้ชมครับใช้มอเตอร์ไซค์คนตายด้วย ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปเปิดเฟซบุ๊กนะฮะของตัวคนก่อ
อะไรเนี่ยคุณ แกเหรอ แกจะไม่ทนแกจะไม่ทนเหรอ แกจะไม่ทนสวัสดีสวีดัตตัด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  ตัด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  ขึ้นมาจะหนึ่งชั่วโมงอ่ะ ขึ้นมาจะหนึ่งชั่วโมงอ่ะอีกแค่สองคน จะได้ห้าดาวแล้วไม่ได้ ตายแล้ว
หลังจากเห็นภาพ
ยูสุดยอดมาก แค่คนละเม็ดยูก็ยังไม่ส่งจ้ะ สุดยอดมาก อยู่ตั้งสามร้อยกว่าคน
จับปืนเปิดทีละภาพเลยเนี่ยนะ
เปลี่ยนหน่อยแม่
หนูก็แกะเองนี่มันแกะง่ายแข็งแล้วอ่ะมันดึงง่าย
ผมยิงปืนยิงหลบ
ละละ เนี่ยนึกไม่ออกปะ
ถ้าผมถามคนใต้เขาบอกว่าจะยิงผมผมก็ยิงกลับ
อื้อหือ
หรออ๋อเหรอเนี่ย ส่วนขวามือนี่คือขวามือเนี่ยนะก็คือที่มันโพสต์เอาไว้แล้วโพสต์นี้เป็นโพสต์หลังจากที่ก่อเหตุแล้วโพสต์ตอนสามโมงเย็นที่ผ่านมาเองฮะ ส่วนซ้าย
ตาโบ
เก่าใช่โพสต์
ตาโบมาหนึ่งเม็ดเร็ว
ปืนยิงเนี่ยแหละฮะ นี่ฮะคุณผู้ชมลองดูนะฮะ
ฉันจะได้ห้าดาวแล้วตาโบ
ซ้ายมือเนี่ย
ว้าวว้าวเร็วเร็วเร็ว
หน้านี้
เดี๋ยวฉันจะลงแล้ว
ค้างเอาไว้ก่อนนะฮะเมื่อกี้นี้
ฉันเบื่อแล้ว
ของเขาด้วย โพสต์ล่าสุดของเขาคุณผู้ชม
ขาดอีกหนึ่งคนฉันถึงจะได้ห้าดาว
กับอะไรโพสต์ขวามือก็คือโพสต์ทำนองว่าเจ้าตัวเองก็มี
จะบอกว่าเดือน เดือนหนึ่งจะได้สักครั้ง ไม่ตีดิ่งเหรอ ตีกระดิ่งไหม ตีกระดิ่งสิ
โพสต์เฟซบุ๊กทำนองบอกว่า
ตีกระดิ่งเธอ
ตัวเองแล้วก็โพสต์ story เอาไว้เข้าใจว่าคงเล่นมือถืออยู่ ล่าสุดเอาสั้นๆครับคุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้
ตีกระดิ่ง
เจอแม่บุญธรรมของคนก่อเหตุเดี๋ยวเปิดวงจรปิด
ตีกระดิ่งเม็ดหนึ่งนะอ่ะเม็ดหนึ่ง เม็ดหนึ่งก็แตกแล้ว เม็ดหนึ่งก็แตกสิบเท่าแล้วแก
คุณสุปราณีเองก็เล่าให้ฟังว่าคนก่อเหตุเนี่ยเป็นเด็กที่ชอบช่วยเหลืองานที่บ้านไม่ก้าวร้าว
จริงนะ ครั้งที่แล้วอีตาโบมันตีอ่ะ แตกเยอะนะ ไม่เชื่อ อ่า แกไม่เชื่อฉัน
แม่เอารีโมทมา
แกไม่เชื่อฉัน แล้วแกจะเสียใจ ทำไมผิวคุณดีจังครับ ผิวไม่ดีหรอกค่ะมันหลอกลวง กล้องไอโฟนมันหลอกลวง
คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ด่วนหน่อยนะฮะตำรวจนะฮะมีคดีด่วนเข้ามาฆ่ายกครัวสาม
อุ้ยเตอร์ดูนี่ก่อนเตอร์อย่าพึ่งหนู หนูหนูหนูแป๊บนึงแม่ขอดูข่าวนี้ก่อน
เป็นพม่า
กดตรงทีวีก่อน เออ แป๊บนึง
หลังจากนั้นเมื่อไปตรวจสอบคุณผู้ชมครับพบศพ
ใครมีจัดเซ โอ้ไม่มีใครให้ฉันอีกแค่ อีกแค่คนเดียว
โดยทางนางคินไวไลตั้งท้องแปดเดือนด้วยนะ นี่ก็คือภาพทั้งหมด
อีกแค่นิดอีกแค่นิดเดียว
นอกจากนางคินไวไลท้องแปดเดือนศพเด็กก็โดนฆ่าฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยศพเด็กอายุเจ็ดขวบคุณผู้ชมฮะ เป็นเด็กผู้หญิงชื่อว่าน้องนีนี ก็ถูกฆาตกรรมด้วย โดยเหตุการณ์นี้ เห็นบอกว่าเด็กเจ็ดขวบก็โดนตีหัวอีกเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมฮะ
ข้าโหดยกครัว อ้าว บอกว่าให้ตีกระดิ่ง โทรไม่เชื่อฉัน
การเมืองท้องถิ่นได้จ้างผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายซอซินชูใช่ไหม
ยัง
หัวของคินวันไลซึ่งท้องแปดเดือน
ในอินตี้ถ้าแกมีเพชรนะ ฉันแต่งห้าดาวไปแล้วเนี่ย ขาดแค่หนึ่งคนนะ
โดยเบื้องต้นเหตุการณ์ครั้งนี้ ที่แสดงว่าที่บอกว่าสามศพก็คือรวมถึงในท้องด้วยหรือเปล่า
เฮ้ย มีคนท้องด้วยเหรอ ด่วนพม่าฆ่าโหดตัดคอเพื่อนสามศพ
คุณผู้ชมครับเบื้องต้นเอง
โหดเกิน
เป็นผู้ใหญ่บ้านของทั้งสามศพที่ไปอาศัยอยู่เนี่ย
อ่ะอ่ะ
ก็คือช่วงบ่ายที่ผ่านมาพบว่าผู้เสียชีวิตเป็นชาวเมียนมาเสียชีวิตบนสวนยางเขาห่างจากจุดก็คือศูนย์เด็กเล็กประมาณ
ไอจีดับไอจีมุสมีมุส
ก็คือศพของคนเป็นแม่คินไวไลฮะลักษณะเสียชีวิตก็คือถูกทุบด้วยของ
มาแม่
ศีรษะเอง
ป้าเหลือนิดเดียว
เอาไปทิ้ง ไม่ต้องพูด เอาไปทิ้งค่ะเอาไปทิ้ง
ป้าเหลืออีกแล้ว ป้าเหลือ
ประมาณสักยี่สิบเมตรแล้ว
เหลือเต็มกล่องเลย
ก็คือตัวของสามีว่าเกิดอะไรขึ้นมีสามีบอกว่า
น้องเตอร์ไปดูกระจกดิทำไม
ไม้ฮะสาเหตุการฆ่า
เอาขาลง
น่าจะมาเกิดปัญหาก็คือจากชาวเมียนมาสองรายที่ผู้ตาย
ทำไม
เตอร์ทำไม เตอร์ไปดูแก้มเตอร์ดิทำไมแผลมันเป็นขนาดนั้นน่ะ
จ่ายค่าแรงเป็นเงินสดให้กับผู้ตายไปแล้ว
เอาขาลงอะไร
ก็คือ
เอาขาอะไรลงฉันยังไม่ได้เอาขาขึ้นเลย จะให้เอาขาลงไปไหน
ไปโดนคนต่อยหน้ามา อันนี้ต้องพูดจริง ไม่ได้พูดเล่น
ก็เมื่อกี้ ละไปไปไปอืมวุ่นวาย
ตายไม่จ่ายค่าจ้างหลังจากนั้นก็เลยมาฆ่าเมียซึ่งท้องแปดเดือน
อ่ะ
แล้วก็ลูกวัยเจ็ดขวบแล้วก็ทิ้งศพอยู่ในสวนยางฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านเลยครับ
พม่าฆ่าโหดเตอร์เตอร์
ก็แต่คาดว่า มันน่าจะฆ่าบ่อยที่ว่าที่นี่ ก็ เขาก็เลยว่า
ก็เมื่อกี้เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย บอกให้ตีกระดิ่งก็ไม่ตี เนี่ยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยบอกให้ตีกระดิ่ง เขาไม่ชอบตีอ่ะ เขาตีดัง กระดิ่งมันดังอ่ะแม่
ไม่ค่ะ ดูโทรทัศน์ไปค่ะ
มันต้องเปลี่ยนแล้วนะ เอาแม่ให้เต้ดูอะไรนะไม่จะดูอะไรเต้จะไม่ให้ดูเต้จะ
จะตึงทิ้ง เดี๋ยวไปอาบน้ำเลย
เปิดเลย ไป
ก่อนที่จะโดนบอกเลย
ไป ไป
ใครขัดคำสั่งโดน
ไป ไปไหน ยุ่งอะไร ฮะ
กดผิด กดผิดเด้งออก
ฮะ ยุ่งไหม ไปไป ยุ่งไหม โอ้ น่ารำคาญจริงๆน่ารำคาญแล้วก็น่ารำคาญน่ารำคาญแล้วก็น่ารำ
ก็จะเวลสามห้าแล้วขาดหกเปอร์เซ็นต์
น่าลำบากแต่ก็มากกำเม
หมายถึงของใคร
อามุ เป้บุษราบุษรา
ของ
โมสุต ยาตาลี เอยู ปามี
คุณเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์ไหม
อืม
ฉันไม่เชื่อ สิ่งที่ฉันเชื่อคือความพยายาม จากเด็กที่ไม่รู้จักวอลเลย์บอล จากโรงเรียนชนบทที่กำลังจะถูกทิ้งแต่พวกเขาก็ฝ่าฟันมาจนถึงจุดนี้
สวัสดีทุกคน คุณอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนขออ่านชื่อก่อนนะ โกะ คุณโกะเหรอ ใช่ไหม
ได้โค้ชครับได้แชมป์วอลเลย์บอลหญิงนะครับผม
ฝากกดติดตามกันด้วยนะทุกคน
สำหรับ
กราบสวัสด
ความพียายามนั่นแหละ
สวัสดีค่ะ
ที่สร้างปาฏิหาริย์
เติมอีกสามร้อยน่าจะครบแล้ว
และนี่คือตำนาน
ไปเติม ไปเติม เร็ว ยึดคนไหนใจดีอ่ะ มีสักเม็ดหนึ่งส่งให้วีเจหน่อยเร็ววีเจจะได้ได้ห้าดาว บอ อ้าว แล้วแกจะพูดทำไมเนี่ย แกจะพูดทำไม
ไม่รู้สัก
แก นี่มันเพิ่งสิ้นเดือน แกจะบอกว่าบอมีงบได้ไง ก็คงไม่มีงบหรอก เพราะแกไม่ได้ทำบัญชี แกจะมีงบได้ยังไง เออ เย้ เยี่ยม อ่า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  Thank you Thank you ขอบพระคุณวีรบุรุษที่ทำให้เป็นฮาเรา แตกแล้วสบายตัว แกสบาย แต่ฉันดีใจ แกแตกกี่รอบแล้วนะตี้ ตั้งแต่เช้ายันมืดเนี่ย เอาดีๆก่อน แกไม่ต้องไปพูดถึงคนอื่น โอ้โห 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 แคปรูปดีกว่า แคปรูปดีกว่า สีเหลืองอะ เดือนหนึ่งจะเหลืองสักครั้งหนึ่ง ก็ยังดีที่ยังมีสีเหลือง ใช่ไหม ก็ยังดีที่ยังเหลืองปะ ใช่ปะ ต้องพูดแบบนี้ปะ สีเหลืองนี่คือ นี่คือสูงสุดแล้วใช่ไหมนันตี้ มันไม่มีสีอื่นแล้วใช่ไหม คุณบอล คุณบอลไม่ต้องกดมาค่ะ ไม่ต้องกดมาค่ะ ไม่ได้อยากให้ขึ้นค่ะ ไม่ต้องกดมาค่ะ นะ ไม่ต้องกดมาค่ะ จะกดขึ้นเพื่ออะไรคะ เดี๋ยวยุคนอื่นเขานอยค่ะ ไม่ต้องกดค่ะ เนาะ
ดูครับชายลียน เนี่ยครับน้องโบ๊ทเปิดเข้าไปแล้ว
มีอะไรพิมพ์มาหน้าไลน์ได้เลยค่ะไม่ต้องกดค่ะ
จังหวะกองหลังของเดอะฮิปฮอปเคลียร์ไม่ดีครับเข้าขวาไปเบสเอส
น่าจะมีต่อเหรอไม่มีมั้งเราเห็น
มาแล้วเดียว
เราไปห้องไหนมันก็สีเหลืองแต่อ่ะมันจะมันอาจจะขึ้นสองกล่องสามกล่องอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่แต่น่าจะแค่สีเหลือง
แล้วจังหวะนี้พ้นได้
จริงเอาจริงๆน่าจะแค่สีเหลือง
ใช่ครับ
มันจะขึ้นตรงนั้นนะว่าเป็นหนึ่งกล่องแต่อันเนี้ยมันสิบหกเคถูกปะเออแต่ถ้าเป็นห้องอื่นที่เขาเยอะๆอ่ะน่าจะขึ้นหนึ่งกล่องอะไรเงี้ย
มาแล้ว เดียวก่อน ออกซ้ายเบาไปหน่อยครับพี่แดง บริชี่ นี่
โอ้
หนึ่งที
อ๋อ
เตะขึ้นหน้ามาโดนตัดไว้ครับเอาอันตรายครับพี่แดง เปิดมา
เนตตี้มีกามปะ
เกือบผ่านครับแต่ไม่ได้ยังเคลียร์ทิ้งไปเอาแล้วเตะแม่นด้วย
น่าจะมีแหละคนอีสานต้องมีกาม
แล้วเตะแม่นด้วย มาแล้วครับ
เพราะว่าแกกามเยอะ
โอ้โหล็อกยังได้อยู่ไป
ถ้ากามเยอะไปฉีดลดกามบ้างนะไม่งั้นกามมันจะเยอะ
เจอรุมสองแหวกไม่ได้หนึ่งจะแหวกอีกคนหนึ่งยังไปได้แล้วแต่หลุดมาในกรอบเขตโทษแล้วตีกลับมาลูกนี้โอ้โหเต็มไปเลยแต่
เอ อกาม กามเยอะจะไม่มีคนคบ
ยังติดเซฟแล้วยิงอีกทีก็ติดบล็อก
ไม่ได้กวนตีนค่ะอันนี้พูดจริงๆค่ะ
เดี๋ยวฮิปฮอปจะไปต่อแล้วยิงอีกทีก็ติดอีกเอ้า
ได้ข่าวว่ากามเยอะเราอะ
โอ้โหยังไม่ได้ครับ โอ้ดู
กามเยอะด้วยแล้วก็ชอบ
นี่ครับ
จ้องแต่ฟัน
ขาดใจแล้วตอนนี้ ชุดนี้พอตีไข่ใจช่วงท้ายครึ่งแรกให้ได้ครับเปิดโค้งมา
กามก็เยอะแล้วก็จ้องแต่ฟัน คืออะไร
โมสกาดาโรชิเก็บได้พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทยังไงผมอยู่คืนมา แล้วขวามีอ่านครับรอบนี้ทันเปล่า เก็บได้ บอลในเปิดโค้งมาแล้วตกเกมไม่ออก
เดี๋ยวทุกคน แป๊บนึง
บอลตกเลยนะของพี่โอ๊ตแล้วเป็นที่บอกคืนมาอีกทีนึงโอ้โหชุดนี้บอกจะเอาให้ได้ครับช่วงทดเจ็บ
สวัสดี
ยิงแล้วพลิกไปสวน
อ๋อ
ลงมา
ทุกคน
แล้ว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 ยิงไป
แบตเราจะหมดแล้วแบตเราเหลือยี่สิบเจ็ดเอง
โอ้โหช่วงเวลาอันตรายของ
ล่าสุดตอนนี้เราได้หนึ่งชั่วโมงแล้ว
ออนไลน์ออ
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตลงไปอาบน้ำก่อนนะทุกคน
เกือบไปครับจังหวะนี้พอ หาเหลี่ยมหาช่องจะเอาประตูตีไข่แตกแต่ไม่ได้ครับ
ตอนนี้เป็นเวลาอีกสามนาทีแล้วกันสามทุ่มครึ่งแล้วกันนะ
และตอนนี้ครับครึ่งหลัง
อินตี้พี่สาวแกยังไม่ขึ้นหรอ ฮะพี่สาวแกขึ้นยัง
มาครับฮิปฮอปครับตามหลังสองประตูครับชุดสีขาว เริ่มมาใช้บอลยาวโจมตีอ้าวมอริชิสกัดไม่ขาดแต่โอ้โหปีศาจอีกแล้วครับ
อีบักปอบ สี่ไปเลย
น้องคนนี้อ้าวมอริชิ
ไม่ได
เปิด้มาซ้ายเก็บบอลได้
แบตฉันจะหมดแบตฉันเหลือแค่ยี่สิบหก
โยกเข้าขวาจะโดนดักเอาไว้ครับ เคลียร์มาเอ้าเคลียร์แต่ติดกันเองยัง้ได้ใหม่เดิมฮิปฮอป
ไม่ได แล้วถ้าชาร์จมันขึ้นไม่ได
มาครับกลาง้เอาเขตโทษพลิกแล้วขวามีแต่โดนพับเอาไว้ครับออนไลน์ออสตาโอ้
เพราะว่ามันไม่มี ที่ ที่ตั้งโทรศัพท์
ยแหวกสวยซ้ายเติมไปแล้ว
ไม่งั้นเดี๋ยว
ไปมา
สายชาร์จมันจะพัง
ลูกนี้เริ่มเข้ากลางมาครับอัพ พีจีแทงซ้ายลุยเอาเลยครับซ้ายในแขนโทษแต่ว่าจังหวะสุดท้ายครับ
มันไม่หมดง่ายหรอกหมด จริง เพราะว่า ไลฟ์สดมันกินแบต
คำสิง
ไทยนะครับ
มากเอาจริงๆ
เออเป็นน้องโบ๊ทคำสิงห์ครับ
ขวาหล่อตัวสอดครับแล้วยกมาลูกนี้แต่ว่ามอริชี่ดักเอาไว้จังหวะสองเอ้าเอาเสียละเสียละไม่เสียบอลครับเดี๋ยวฮิปฮอปไหนเขตโทษหักกลับมาร้องเข้าซ้ายซ้ายสุดมียิงโอ้
จุดจุดตะลุจุดจุดตา จุดจุด
ยไม่
วันนี้สิ้นเดือนห้าดาว
ให้มาลูกนี้หน้าเขตโทษพื้นที่มีเข้าซ้ายเข้าซ้ายแล้วเข้าซ้ายเอา
พรุ่งนี้วันที่หนึ่งเริ่มเดือนใหม่ หนึ่งดาวก็ยังไม่ได้ <laughs> ขับปะ
แล้วสุดท้าย
สิ้นเดือนได้ห้าดาว
บอลของออนไลน์ออสตาร์ครับช็อตนี้
แต่วันที่หนึ่งอ่ะ แค่ห้าสิบเมตรอ่ะ
เชียร์ครับแทงสวยซ้ายสอดมาแล้วครับไม่ล้ำ
แตกหนึ่งดาวใช่ปะยังไม่ได้
เรจีเข้ากลางกระโดดยิงโอ้
<laughs> เฮ้ยขำวะ
บังตีแล้วขึ้นเกมมาทางฝั่งขวาครับขวาเข้ากลางคงคงไม่มีคงไม่มีในเขตโทษพึ่งเลยยัดมาโอ้ หลังครับน่าเสียดายครับลูกนี้
ใช่ใช่
ฮิวเดอะฮิปฮอปเปิดขวามีขวามีเอาแล้ว
ไม่ได้ อีนาตี้แกต้องวางแผน
ยัดมาเรียบร้อย
เดี๋ยวฉันจะเป็นคนวางแผนให้แกเอง
โดนที่โช นะครับแล้วสุดท้ายโดนแย่งปั๊มกันอยู่อ้าวยังมาเข้าทางแต่สุดท้ายโดนวิ่งแซงออนไลน์เอาตาแทงมาลูกนี้หลุดหลุดไปแล้วครับน้องบอลยิง
จึ๊ด ทุกคน อีกหนึ่งนาทีไปแล้วนะ ใครไม่ ใครไม่คุยกับเราเราก็จะไปแล้วนะ โอ้ย
โกโก้โก้ โก
โอ้โห เรียบร้อยครับประตูที่สามจากน้องโบ๊ทคำสิงห์ครับ ออนไลน์ออสตาขึ้นนำไปอีกครั้งครับสามประตูต่อหนึ่งครับเนี่ยครับดูครับช้าแทงให้มาสวยๆนะครับน้องโบ๊ทคำสิงห์ยิงจังหวะแรกติดแต่ว่าบอลไม่ได้ไปไหนครับตกมาหน้าเขาแบบนี้กาแฟโล่งๆไม่เหลือครับ
ต้องโบทคำสิงอยู่แล้วเหรอ
ปุกยาเมาครับประตูทำได้ดีแล้วในช็อตแรกแต่ว่าบอลมันเข้าทางครับ แล้วขวาแทง
อยากให้อยู่ถึงสี่ทุ่มอยู่ไม่ได้ค่ะบอกแล้วว่าแบตมันเหลือแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ลึกมาถึงครับ แล้ว คานครับชนคานบอลสองให้มายังได้ใหม่ครับซ้าย
ถ้าอยู่ถึงสี่ทุ่มแกมาส่งสองร้อยปะล่ะ เออ
ยัง แล้วไปสุดเส้นจะไปสุดเส้นก็โอ้โหมันยาวไปนิดนึงครับรถออกจากผม
เออ
และง้างหลอกได้แอคเลยครับข้างหลังครับลูกนี้โอ้โหสามก็ยังผ่านได้ครับซ้ายสุดมีเอาเลยครับ
อ่ะคนเรามันก็ต้องมีข้อรอ ข้อต่อรองค่ะ
สับขาจะลุยไปเองติดครับปีศาจดักเอาไว้ยังได้ครับเดินฮิปฮอปลุยต่อเดินหน้าต่อก็ยังโดนขวางไม่ได้แล้วหมายเมเนสโอ้ลูกนี้ แล้วขวางไปแล้วครับเดินฮิปฮอปลูกนี้โยกหนีมาได้หนึ่ง
อะไรคะคุณสี่หนึ่งสี่นัตตี้
ดีมาดีมายังไงดีหนีอีกหนึ่งหนีอีกหนึ่ง
นัตตี้
มาแล้วเอ้ยลุยเอ้ยโอ้ แล้วยังได้ผู้ตัดสินยังนิ่งครับแต่ฮิปฮอปบุกต่อชาลีชาลีมาท้ายเกมชาลีชาลียังไงขวามีดึงไว้ก่อน
นัตตี้แกอ่านที่ยูทพิมพ์กันหน่อย
เปิ ดมาลูกนี้มงเช็ดเอ้ยปิดซ้ายมันจะจบโอ้ย ไม่น่าทันเลยเปล่าเฮ้ยไม่ทันว่ะ
ไม่ได้ส่งสัญญาณว่าออกแล้วครับโอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับ
ยาวมาครับผู้รักษาประตูสั่งเพื่อนโกยขึ้นไปเลยครับวางยาวขึ้นมา ยาวมาเอาบอลลงได้เอาบอลลงได้โดนขวางลูกนี้ สุดท้ายออกหลังตกใจเลยโอ้โห
กำลังใจมาเต็ม เมื่อกี้เข้า
ทุกคน โอ้โห จะกรีดอะไรขนาดนี้ ในทีวีร้อง
เดี๋ยวรอบหน้าเอาไมค์มาให้นะ
เตอร์อันนี้เตอร์ก็ดูแล้ว เตอร์ก็ดูอีกเนาะ
บ้ามันเอามาให้เอง แล้วมันก็เปลี่ยน
ในทีวีเขากรีดการ์ด
อีกาสมันกิงกองมันไม่มะเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไม่ว่าพวกนายจะจั่วได้ไพ่ใบไหนนายก็จะได้ไพ่ใบนั้นสำหรับทีมของนายผู้ใดก็ตามที่ทีมมีคะแนนสูงสุดเมื่อสิ้นสุดวิดีโอจะได้รับกล่องปริศนามูลค่า หนึ่งพัน ดอลลาร์ไปเลยเจ้าฉันต้องชนะให้ได้ในเกมนี้การ์ดที่ดีที่สุดหายากมากเลยล่ะเราต้องไปเอา
นึกว่าคนโดนฟัน โดนอะไรฟัน
ซี อาร์ เซเว่น มาให้ได้ไม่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 เอาแบบนี้นะ
ฮะ โดนอะไรฟันที่ร้องแบบนี้
ใช่เลยถึงเวลาที่ฉันต้องไปจับโรนัลโดแล้วล่ะ
เอาดีๆก่อน โดนอะไรฟัน ไหนพูดให้ชัดเจนดิ
ไม่แม้ว่าเราจะพลาดในการยิงครั้งแรกแต่เราก็ยังมีโอกาสสามครั้งสำหรับแต่ละ
มีด
challenge
อ๋อเวลาแกโดนมีดฟันแกร้องขนาดนี้เลยเหรอ
ถ้าพวกนายได้จั่วไพ่นายก็จะได้รับไพ่ประเภทที่แย่ที่สุดโดยอัตโนมัติ
ที่แกโดนที่ที่แขนตรงเนี้ย
นี่พวกไหนๆก็ใส่เสื้อตัวนี้แล้วคราวนี้ฉันจะต้องได้อาร์ไน
แกร้องขนาดนี้เลยเหรอ เอาดี
คราวนี้ฉันจะต้องได้โรนัลโดแน่ ขอให้เป็นโรนัลโด
ๆไม่ไม่ เออ
ไม่
ก็ใช่ไง
ครั้งสุดท้ายเราต้องทำมันให้ได้ขอให้เขาไม่ชนอะไรเลยนะ
โอ้ย โอ้ย
โอ้นายได้การ์ดที่แย่ที่สุดเลย
เหลือเก
นี่พวกเราได้ตัวอีวานแล้วเพื่อนเนื่องจากเดวิดได้ไพ่ที่แย่ที่สุดไปแล้วสิ่งที่ฉันต้องทำก็คือจั่วไพ่ใบอื่นเพื่อที่จะชนะแทน
ิน เหลือเกิน จริงๆ เหลือเกิน
ผมน่าจะโชคดีได้โรนัลโดสองครั้งเดี๋ยวผมจะไปเชียร์แบรนดอนเพื่อนร่วมชาติของผมในครั้งนี้ด้วย ทำไมกังวลขนาดนี้ไม่ต้องกดดันหรอกนะพวก ใช่เลย สู้แปลว่าแบรนดอนกับนายได้เฟอร์กูสันแต่เดวิดนายจะมีโอกาสได้ผู้เล่นที่ดีกว่าใน challenge ครั้งต่อไป challenge นี้ง่ายมากเรามีสี่พื้นที่ยิ่งพื้นที่ไหนยากการ์ดมันจะยิ่งดีมากยิ่งขึ้นพวกนายจะต้องเตะลูกบอลเข้าไปข้างในเดี๋ยวฉันเปิดก่อนเองฉันอยากได้ฮากิมีนั่นคือทั้งหมดที่ฉันต้องการเลยล่ะ
อ้าว หมดอารมณ์ แกจะต้องมีอารมณ์อย่าง มีอารมณ์อะไร
เอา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 
ไปดีกว่า
ทำไมมันติดอ่ะ ติดอะไรวะ
มันไปไหน ใคร
แล้วมันก็ยอฉันรู้ว่าฮากิมียอดเยี่ยมแต่เทรนต์เป็นนักเตะคนโปรดของฉันดังนั้นเราต้องคว้าเขามาให้ได้
ไปแล้วนะทุกคนบายบาย
ว้าวว้าว
หมดอารมณ์มันไปไหน
เข้าทีขอร้อง โอ้ยลูกบอลตัวนี้กำลังจะไปถึงฮาคิมีแล้วนะโอเคไหม
ใคร ไอ้อะไรนะที่ชื่ออะไรนะ ปาปิจูโลเหรอ มันก็อยู่ในเนี้ย
คำนวณแป๊บ
ก็อยู่ในนี้แหละ
ไม่ไม่ไม่นะ
แกไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอกนัตตี้
นี่เรียกคำนวณแล้วเรายังต้องการตัวเทนอยู่ฉันรู้ว่าฮาคิมีเก่งแต่เทรนต์คือลูกทีมของฉัน
มันถ่วงเขาเขาจะส่งให้ใครมันก็เรื่องของเขา
จริงๆแล้วนั่นเป็นความคิดที่ดีมากเลยพวกเราไม่ค่อยถนัดเรื่องนี้เลยโอกาสสุดท้ายแล้วรู้ไหม
ไม่ได้หมายถึงเรา
ฉันจะไปหาราอูโค เขายืนอยู่ตรงหน้าฉันเลย เดี๋ยวก่อนนะโอ้เดี๋ยวไม่ใช่
นัตตี้เข้าใจยาก